แล้วเกิดอยู่ดินแห้งๆเลย ตรงนี้3ดอกเลยครับ ดอกนี้ อยู่ในป่าเลยครับ สวยงามมากเลยดอกเนี่ยป๊าดจักดอกนี่
ว้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดอก
ว้าวนี่
โอ้ย ดีใจมากเลย11ดอกอะ
อ๋อ
ลุยเลยดีกว่า ไม่รอแล้ว
สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องตั้มพาเลาะคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พามาสำรวจดอยอีกแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเด้อพี่น้องเราสิได้เฮ็ดหยังแหน่ครับ ไปลุยกันเลย หลังจากที่ตัดตองห้องตาแล้ว ผมก็ย่างไปพ้อเลยครับผมดอกแรกแหกหมานเด้อครับ เป็นเห็ดระโงกเหลืองครับ
โอ้บาน
ถึงสิเป็นดอกบานก็ถือว่า
ว้าว
เป็นนิมิตหมายที่ดีครับเราก็มีโอกาสว่าสิได้พ้อเห็ดระโงกอีกอยู่ครับ
ห้องกระตา โอ้ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง <laughs> เห็ดแดงเห็ดแดง อันนี้เห็ดแดงครับ ว้าว เห็ดระโงกเหลือง จิ๋วขนาดเลย <laughs> เห็ดระโงกจิ๋ว
หน่อยค่ะ
<laughs> จากเลย
ตะมุตะมิ
อร่อยมากเลยอะ เห็ดมันปู นี่ครับ2ดอกเหลืองๆอร่อย กรุบ เห็ดระโงกบาน <laughs> ดินแห้งๆเกิดได้อ่ะ
จนบาน
จนบานแล้วครับนี่ อุ้ย คู่แฝด <laughs> โอ้ ดอยต่ำดอยต่ำดอยต่ำมื้อนี้จีหยังมื้อนี้ บ่คิดว่าจะมีคือกันเด้เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมื้อนี้ครับ มาแล้ว ตรงนี้3ดอกเลยครับ ดินแห้งก็ยังอุตส่าห์เกิดให้อยู่ คนจะหมานครับมื้อนี้นี่ มึงครับ3ใบเถาครับ <laughs> ละโงกเหลือง อุ๊ย งัดกระบอกขึ้นดินแกนแห้งครับ นี่เห็ดละโงกเหลืองครับมีรอยเจาะด้วย ดอกนี่อยู่ใต้เลยอะ <laughs> ได้หมุนปลาเลย <laughs> ดอกนี่ อยู่ในป่าเลยครับ สวยงามมากเลยดอกเนี่ย จุ่มๆเลยครับผมนี่ ว้าว สองดอก ถึงจะบานแต่ก็ ถือว่าเป็นเห็ด <laughs> ดอก
บานก็เอาคือเก่าจ้า
โงกขาวครับ โงกขาว อยู่ในป่าเลยนะ ดินค่อนข้างแห้งเนาะ ตัดดินออกนี่ ครับอีกหนึ่งดอก โอ้ เห็ดละโงกเหลือง ถูกจักดอกนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดอก
โอ้นี่
โอ้ย ดีใจมากเลย11ดอกอะ เก็บเลยเนาะ ลุยเลยดีกว่า ไม่รอแล้ว เล็กๆเหลืองๆนี่แหละ แกงอร่อยมากเลยอะ เห็ดละโงกเหลืองเนาะ
เห็ดไข่เหลือง
บ่ไข่แล้วมันเป็นนี่ละ <laughs> มันจะสวดแล้วมันดอกบ่ใหญ่ดอกนี่ครับ จุ่มนี่ เราเกิดอยู่ดินแห้งๆเลย เป็นตาลีโตนครับท่านผู้ชมครับฝนก็บ่ตกให้เพิ่นเนาะ นี่แห้งแห้ง
งามค่ะ
ขี้ดินหมดแล้ว นะ อุ้ย งามคัก งามคัก เล็กๆ แต่อร่อยนะเนี่ย นี่ครับ